คำเตือน ช่องนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน
สวัสดีค่ะ สวัสดี คุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกๆท่านเด้อค่ะ มื้อนี้ยินดีต้อนรับสู่ช่องน้องภูมิพาโชคเด้อค่ะ มื้อนี้แอดมีข่าวดีมาแจ้ง FC ทุกๆท่านเด้อค่ะ ในส่วนของตัวเลขน้องภูมิก็ได้เว้าออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ เว้าน่าอัศจรรย์มากๆเลยค่ะ เพราะว่างวดเมื่อกี้ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 น้องภูมิเว้า 09 แต่เลขบ่ออก ผันออก 06 แอดก็ลืมบอกว่าเลข 9 กับเลข 6 ตัวเดียวกัน กลับหัวขึ้นกลับหัวลง เลข 6 อาจจะกลับหัวเป็นเลข 9 เลข 9 อาจจะกลับหัวเป็นเลข 6 จังซี้แหมค่ะ ก็เลยลืมเว้าไป เพราะว่าแอดว่า 06 ออกไปแล้ว แอดก็เลยบ่ได้เว้าในส่วนของ 0 กับเลข 6 กับเลข 9 เด้อค่ะ งวดนี้แปลกมากๆเลยค่ะ น้องภูมิมาเว้าอีกแล้วค่ะตัวนี้ ก่อนจะไปรับชม แอดฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจแอดในเฮ็ดคลิปต่อๆไปค่ะ แอดก็จะได้นำเสนอตัวเลขดีๆ มาฝาก FC ทุกๆท่านค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยเด้อค่ะ กดติดตามค่ะ กดกระดิ่งค่ะ เพื่อเป็นการบ่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ แอดก็จะได้นำเสนอตัวเลขดีๆเด็ดๆมาฝากทางช่องเด้อค่ะ ตอนนี้น้องภูมิได้เว้าแล้วเด้อค่ะ มาเบิ่งเลยค่ะ ในงวดวันที่ 16 นี่เด้อค่ะ 16 พฤศจิกายน 2565 เด้อค่ะ น้องภูมิพูดแล้ว พูดเลขแล้วเด้อค่ะ งวดเมื่อกี้น้องเว้า 90 เด้อค่ะ แต่งวดนี้น้องมาเว้า 09 ค่ะ แอดก็เลยเอา 06 มานำเด้อค่ะ 60 ค่ะ เพราะว่าเลข 6 กับเลข 9 อาจจะกลับหัวเด้อค่ะ เลข 9 อาจจะกลับหัวเป็นเลข 6 เลข 6 อาจจะกลับหัวเป็นเลข 9 ค่ะ แล้วก็เลขตัวเดียว ซ้ำตัวเดียวกันล่ะค่ะนี่ กะฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ ในส่วนของตัวเลขน้องภูมิก็ได้เว้าออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ น่าทึ่ง น่าอัศจรรย์มากๆเลยค่ะ เพราะว่าน้องภูมิจะส่วนมากจะบ่ค่อยเว้าเลขตัวเก่า คันเปลี่ยนงวดน้องจะเปลี่ยนไปนำ แต่งวดนี้น้องมาเว้า 09 ซึ่งงวดเมื่อกี้แอดบ่มัก 06 แอดเว้าตรงๆเลยค่ะ แล้วงวดนี้แอดก็เลยว่าน่าจะเป็น 09 นี่แหละค่ะ FC น่าจะเป็น 09 นี่แหละค่ะ 0 กับ 60 ค่ะ 09 กับ 60 นะคะ ที่แอดตีออกมาค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันออกไปเยอะๆเด้อค่ะ ขอให้ FC มีทุกๆท่านเด้อค่ะ มีโชคมีชัยกับน้องภูมิเด้อค่ะ ขอให้ FC ทุกๆท่านมีโชคมีชัยค่ะ งวดเมื่อกี้กับเขา 160 เด้อค่ะ โอ้ย เสียดายมากๆเลยค่ะ FC เลขอีหยังมาออกตัวเก่าคักแน่แท้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันออกไปเยอะๆค่ะ ขอให้ FC ทุกๆท่านมีโชคมีชัยเด้อค่ะ กับน้องภูมิ แอดก็ขอให้ FC ทุกๆท่านมีแต่ความสมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อค่ะ คิดสิ่งใดก็ขอให้เฮงๆรวยๆทุกประการเด้อค่ะ ฝากแหน่เด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้บ่มีหยังหลายค่ะ นี่ค่ะ
09
งวดวันที่ 16อ่ะ 16ออกอะไรลูก 16งวดวันที่ 16อ่ะ
09 09 09
รุ่นนี้โหดจัดครับ